สวัสดีค่ะ เบลล่าสวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ หนิงเบลล่าและรายการ Real Parenting กลับมาแล้วนะคะ และวันนี้หนิงกับเบลล่าตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ง่วงไหมคะ ง่วงเปล่าไม่ง่วงนะคะหนิงฝึกเบลล่าให้ตื่นแต่เช้าเป็นประจำนะคะ เพราะว่านอกจากจะเป็นการฝึกการมีวินัยแล้วค่ะ ยังเป็นการทำให้เขาได้มีโอกาสสัมผัสกับบรรยากาศดีๆ เช่นนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นการใช้เวลาออกกำลังกายด้วยกันอีกด้วยอะวันนี้จะออกกำลังกายอะไรดี จ้ำกระโดดไหมอ้าวกระโดดเลย นี่แหละค่ะกิจวัตรยามเช้าของเราสองคนนะคะ และวันนี้ถือเป็นวันพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกๆวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือน เราจะต้องมาที่นี่กันนะคะ เสถียรธรรมสถานค่ะ เราจะมาดูกิจกรรมการฝึกสมาธิของเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้ไปเข้าสู่ช่วงของมัมอัปเดตกันก่อนค่ะ
มัมอัปเดตเรื่องแรกวันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับแอปพลิเคชันสนุกๆ ที่จะทำให้คุณแม่พัฒนาทักษะลูกน้อยได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ True App Center ร่วมกับสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กและอักษรา for Kids เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ในกลุ่ม Family and Kids สำหรับเด็กวัย 2-5 ขวบ เช่น I Know My 1 2 3 แอปพลิเคชันช่วยฝึกการนับเลข I Know My กขคและ I Know My ABC แอปพลิเคชันฝึกการจดจำและการออกเสียงภาษาไทยและภาษาอังกฤษ I Know My Shape แอปพลิเคชันฝึกทักษะด้านรูปทรงต่างๆ เป็นต้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่สนใจ ดาวน์โหลดได้ฟรีถึง 31 มกราคมนี้สำหรับลูกค้า True Move iPhone 4 iPhone 3GS และ iPhone 3G เท่านั้นนะคะ ไปเที่ยวกันต่อดีกว่าค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช จัดนิทรรศการบทเรียนในความมืด ผู้เข้าชมจะได้สัมผัสกับประสบการณ์การชมนิทรรศการที่แตกต่าง เพราะคุณจะมองไม่เห็นอะไร ต้องทำตามที่ไกด์พิเศษ ซึ่งเป็นคนตาบอดบอกค่ะ รับรองว่าคุณจะได้ฝึกใช้ประสาทสัมผัสเต็มที่ ไม่ต้องห่วงว่าจะกลัวนะคะ เพราะมีทางออกให้เป็นระยะ สนใจไปชมกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้ที่ชั้น 4 จามจุรีสแควร์ค่ะ ถ้าจะพาเจ้าตัวเล็กไปด้วยแล้วก็ต้องอายุเกิน 5 ขวบนะคะ
แหมมาเสถียรธรรมสถานทั้งทีนะคะ เราก็ไม่ได้มากันแค่2คน แต่เราจะมาพบกับอีกหนึ่งครอบครัวนั่นก็คือพ่อบ๊วยแม่ตุ๊กและน้องแรวสวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาเลยค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบลล่าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
เบลล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีสวัสดีป้าหนิงยังคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้มาพบกับทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของครอบครัวนี้แล้วก็กิจกรรมที่เขาชอบมาที่นี่กันนะคะช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ครับ ครับ ครับ
นั่งตักเลยมะ
เอ้ย
คิดว่ากระดูกแข็งแรง แน่ใจเหรอคะ ร่างกายกำลังบอกว่าคุณอาจได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ได้รับแคลเซียมเพียง 30% ของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ดูแลตัวเองทุกวันด้วยนมแคลเซียมสูง เพื่อกระดูกที่แข็งแรง ดื่มนมแคลเซียมสูง มั่นใจได้แคลเซียมเพียงพอ
เด็กตัวนิดวัยพัฒนาดื่มโฟร์โมสคิด ดื่มเป็นนิดช่วยโฟกัสด้วยวิตามินเอ
เด็กไปโรงเรียนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเติมวิตามิน B2 ให้เด็กไปโรงเรียนดื่มโฟร์โมส
ดื่มโฟร์โมสทีมพักกันเซ่มี A C E มาด้วยแบบนี้โดนใจ
ใหม่โฟร์โมส3แบบ Kids Cool และ Teen Plus มีสารอาหารที่แตกต่าง เลือกดื่มได้ ดื่มเลย
ก็ตอนนี้เราก็นั่งกันสุภาพเรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่า
กุลสตรีมาก
เราอยู่ที่เสถียรธรรมสถานนะคะ แล้วก็ต้องถามกูรูค่ะ เพราะว่าทราบมาว่าพี่บ๊วยแล้วก็ตุ๊กเองเนี่ยพาลูกมาเป็นประจำประจำในที่นี้คือบ่อยมากขนาดไหนคะ
เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นก็ตั้งแต่ตอนท้องแล้วก็จริงๆแล้วถ้าไม่ได้มาเองอย่างเงี้ยเขาจะมีกิจกรรมเดือนละ
ครับ
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งท้องก็คืออาทิตย์ที่1เรียกว่าจิตประภัสสร
อ๋อ
พอลูกคลอดออกมาแล้วก็เป็นอาทิตย์ที่3เรียกว่าโรงเรียนพ่อแม่แล้วตอนนี้ก็ท้องอีกก็มาทั้งอาทิตย์ที่1และอาทิตย์ที่3
ก็เลยเหมือนกับ1 เดือนมา2 ครั้งแต่ก่อนที่
ใช่ค่ะ
จะคลอดลูกเนี่ยคือตอนช่วงท้องเนี่ยตุ๊กรู้จักที่นี่มีคนแนะนำได้ยังไงรู้ได้ไง
ใช่ จริงๆแล้วเลยอ่ะคือจอยลิลานีแนะนำไม่น่าเชื่อเนาะ
อ๋อจอยบ้านอยู่แถวนี้
จอยบ้านเขาอยู่ตรงนี้เขาบอกตุ๊กจอยเข้าไปจอยก็ร้องไห้เลยไปยืนดูเขาอะไรอย่างเงี้ยขนาดจอยยังไม่แบบยังไม่แต่งงานยังไม่มีลูกยังอินอะไรอย่างเงี้ยบอกตุ๊กไปสิอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ก็ไปดูได้วันจิตประภัสสรน้ำตาจะหลั่งไหลเพราะยิ่งผู้หญิงท้องนี่แบบว่าฮอร์โมนมันก็จะโอ
มันจะอินมากแล้วยิ่งตอนนี้
แค่สามีลูบท้อง
นั่นน่ะสิคะ
ยังอินอยู่ไหมคะเหมือนรอบแรก
นั่นน่ะสิคะ
ก็รู้สึกค่ะมันรู้สึกเพราะว่ามันเหมือนหวั่นไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขำอะไรคะเบลล่า
แต่บางที
ขำนะตุ๊กอินอยู่นะยังอินอยู่ใช่ป่ะอินอยู่
แต่บางทีลูกก็จะกวนซ้ายกวนขวาก็
ก็นั่นน่ะสิ
หายอินพอดี
ทำให้สมาธิของเราไขว้เขวนิดหน่อยตอนนี้น้องแพรอายุเท่าไหร่ละคะ
ใช่ 2 ครึ่งค่ะ2 ขวบ
2
ตอนแม่ห
ครึ่ง
ครึ่ง
นิงใส่เสื้อนะ
แล้วตอนนี้ท้องอยู่
3 เดือนครึ่ง
แม่หนิงใส่เสื้อผมแม่หนิงติดตรงนี้
ค่ะ
อ๋อขำเหรอแล้ว
จริงเหรอคะ
ก็ติดในเสื้อเลยอ่ะ
ทำไมเสื้อลุงบ๊วยเป็นอย่างเงี้ยลูกแล้วลูกชายคนโตอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
ก็
เอ้ย
สามีค่ะ
ไม่ใช่สามีนะคะ
พ่อของลูกค่ะ
ตอนที่มาร่วมกิจกรรมนี่คือพี่บ๊วยมาด้วยไหมคะ
มาด้วยค่ะจิตพระพัสสอนเนี่ยควรจะมาด้วยกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมาเป็นคู่น่ารักมากแต่ของตุ๊กเนี่ยพี่บ๊วยก็ติดงานบ่อย
อ๋อ อืม
ก็จะต้องให้อาสาสมัครมาเป็น
อืม
<laughs> คู่ตลกว่าแต่ก็น่ารักที่เขาก็จะเป็นลูกท้องให้
มาช่วยกันอ๋อ ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะได้รู้กันว่ากิจกรรมที่ว่านี้เป็นยังไงนะคะแต่ว่าขออนุญาตถามถึงตอน
เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู
เพื่อนจับสิครับไปจับผมแล้ว
ที่ช่วงที่น้องแพรวคลอดใหม่ๆได้ข่าวว่าตอนนั้นเนี่ยพี่บ๊วยห่วงลูกมากอุ้มลูกตลอดเวลาห้ามใครแตะยาจับมือล้างมือเดี๋ยวนี้เลยมีแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ค่ะ ไม่ใช่ นี่คือไม่หรอกจริงๆแล้วเด็กเล็กๆเนี่ยมันจะสกปรกง่ายเนอะก็เหอะอยู่ไม่กี่เดือนหรอกเพราะบางทีเราไปเดินข้างนอกแล้วคือบางคนนี่แบบ
ค่ะ เหอะ คุณพ่อเหอะนานไหมคะ
เข้าห้องน้ำก็จับอะไรอย่างเงี้ย
คือเรารู้มาว่า แรกเกิดถึง3 เดือนเนี่ยเขาติดเชื้อได้ง่ายแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรพอหลังจาก3 เดือนก็ปล่อยแล้วครับ
รู้มาจากบ้านนี้ใช่ไหม
แต่ต้องยอมรับว่าหลังจาก3
ว้าย
เดือนเขาปล่อยจริงๆ
ใช่
ปล่อยแบบปล่อยเกินไป
คือ ปล่อยเกินไปปล่อยแบบตุ๊กจ้าลูกไปแล้วก็ตุ๊กก็อ๋อเดี๋ยวเขาก็มาเองแหละพี่อะไรอย่างเงี้ยคือตุ๊กก็จะแบบว่าปล่อยมาช่วงหลังจากที่ออกงานออกไปนู่นไปนี่บ้าง
ลูกกิ้งหลุนหลุนหลุนไป ค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ค่อยห่วงละปฏิกิริยาลูกตอนแรกแบบไม่เคยมีใครแบบจับเลยอย่างเงี้ยตอนนี้แบบพอเจอผู้คนเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ
แพรมันจะเป็นเด็กที่แบบนิ่งอะค่ะไม่มียิ้มไม่มีตอบสนองมองนิ่งคนจะบอกทำไมลูกหน้านิ่งจังพอโตขึ้นมาหน่อยใครจับสะบัด
อืมอืมอืม อืม อื ม ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าเราก็สอนลูกเราว่าคนแปลกหน้า
แต่เขาบอกเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เราก็ไม่ควรเข้าไปเล่นกับเขา
ใช่ครับ
มันเนาะสังคมมันก็อันตรายด้วยเนาะสมัยนี้เขาเป็นอย่างนี้ก็ดีกว่าเนาะ
ก็ต้องมีเล่นตัวนิดหน่อย อืม อืม ในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกอะคะพอหลังจากที่เราเข้มงวดแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าตุ๊กเลี้ยงเองเลยเราไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตาตุ๊กเนี่ยในวงการบันเทิงแล้วแคทวอล์กนี่ทิ้งเลย
ไม่มีเลยด้วยแหละใช่นอกจากนี้นิดหน่อยหรือว่างานแม่แม่ลูกๆค่ะเลี้ยงเองเลยเพราะว่ามันก็ทำสองอย่างไม่ได้อยู่แล้วถ้าเลี้ยงเอง100%
อืม คือไม่มีพี่เลี้ยงด้วย
โนเลยแต่ว่าไม่ได้ซักผ้าค่ะไม่ได้ซักผ้าอ้อม
ก็คือมีคนช่วยทำงานบ้านแต่ว่าไม่ได้แบบว่ามีพี่เลี้ยงอะไรคือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับลูก 24 ชั่วโมงอันนี้คือตกลงกันก่อนไหมก่อนที่จะมีลูกไหมคะ
อ่า 100% ใช่ กับพี่เวย ตกลงกันคือมันแลกกันนะคะเราก็ยอมมีสตางค์น้อยลง
อืม อืม
ทำงานได้คนเดียว
แต่คงต้องถามว่าคิดถึงงานไหม
นึกถึงค่ะแต่ว่ามันเหมือน
ฮะ มันก็อิ่มตัว
คือถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะเราขาหัก
ค่ะ
แล้วเราทำไม่ได้อย่างเงี้ยเราคงคิดถึงไงแต่นี่มันเหมือนเรามีเรื่องที่ทำแล้วเราตั้งใจทำเองไม่ได้มีใครบังคับอย่างเงี้ย
คือมันเป็นภารกิจหลักนะตอนนี้ของเราเราเลือกแล้ว
หลักแล้วเราเลือกด้วยอ่ะคือถ้าเราไปทำเนี่ยอันนี้แหละเราจะต้องกังวลมากเราก็เลยแบบโอเค
อืม แล้วจะยังไงนี่จะมีลูกอีกคนนึงแล้วจะพี่เลี้ยงก็จะไม่มีก็จะสองคนก็จะลุยเดี่ยว
เนี่ยจะลองดูเพราะ พี่หนิงก็เป็นห่วงมากว่าแบบตุ๊กเดี๋ยวตอน
หนึ่งสองสาม
ใช่
ท้องใหญ่ๆตุ๊กจะยังไงกับแพลวคือไปไหนกันสองคนตลอดปกติก็ไม่มีพี่บ๊วยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูอยู่แต่ว่า
อืม ค่ะ
แอบสัมภาษณ์คุณแม่ที่เขามีลูกสองคนเขาก็ทำได้แล้ว
เขาก็ลุยได้เนาะ
เขาก็ค่อนข้างพอจะปล่อยปละละเลยได้แม่ก็ปล่อยด้วยก็เลยคิดว่าได้
ครับ
คิดว่าได้เนาะคุณพ่
สองคนก็ไม่มีพี่เลี้ยงใช่ไหม
อขา
สองคนไม่มีพี่เลี้ยงครับ
ไม่มีพี่เลี้ยงเนาะคือตั้งใจให้ภรรยาทำทุกสิ่งอย่างว่างั้น
ครับเป็นหนี้เยอะครับ
แต่เชื่อมะเขาไปเอาไปบอกคนอื่นเขาปลื้มมากเขาปลื้มมากที่บทบาทของตุ๊กในการเป็นคุณแม่เต็มตัว full time mom เนี่ยทำไมถึงปลื้มเห็นบอกว่าไปไหนมาไหนชื่นชมต้องเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังตลอดเลย
จริงๆผู้หญิงเพศแม่ทุกคนคุณหญิงบอกว่าชื่นชมก็คือว่าเป็นเพศที่เหมาะสมแล้วที่จะเป็นเพศแม่นะ เพราะบางทีผู้ชายทำงานเนี่ยมันก็เวลาเราเหนื่อยเวลาเราง่วงเราก็พักเราก็แอบงีบได้แต่อาชีพแม่เนี่ยพักไม่ได้ตลอด
ค่ะ พักไม่ได้เลย
24 ชั่วโมงทุกวินาทีเป็นเพศที่เสียสละมากแล้วก็เป็นเพศที่อดทนอาชีพคุณแม่เนี่ยเป็นอาชีพที่มันเหมือนจะเป็นง่ายแต่ถ้าเกิดเป็นทั้งจิตวิญญาณเป็นไปได้ยากครับพระอาจารย์บอกว่างานสร้างมนุษย์หรือว่าการสร้างมนุษย์เนี่ยขอให้เป็นงานหลัก
จริง
แล้วก็การทำงานขอให้เป็นงานรอง
เขาคือความรับผิดชอบของเรา
อย่างเงี้ย ถูกต้องครับ
ใช่
คือในเมื่อเราเลือกที่จะให้กำเนิดเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดคราวนี้เนี่ย
แล้วแต่เราทำ ค่ะ
พอลูกค่อนข้างจะอยู่กับแม่มากกว่าในฐานะคุณพ่อแล้วก็ยังเป็นลูกสาวด้วยที่เป็นลูกผู้ชายเนี่ยหนิงเชื่อว่าส่วนใหญ่ลูกผู้ชายจะติดพ่อนะคะ
ครับ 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 ครับ
เออเขาจะไป
พี่ว่าพยายามสรรหากิจกรรมอะไรทำกับลูกอาทิเคยเห็นแล้วพาลูกขี่จักรยาน
ก็ดูที่เล่นกับเบลล่าสิ
เล่นใต้เสื่ออย่างนี้ สามารถเล่นได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัว
เพราะว่าไม่ค่อยมีของไงที่บ้านอ่ะไม่ค่อยมีของเลย
ที่บ้านเขาบอกว่าคนนี้เขาไม่ถือซื้อของเล่นให้ลูก
ประหยัด
ไม่ซื้อประหยัดเปล่าละค่ะเขาก็มีวิธีว่าการตอบแทนลูกหรือว่าการให้ rewarding หรือให้รางวัลลูกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นของเล่นเสมอไปไหนเล่าให้ฟังหน่อยทำไม
ค่ะ อันนั้น อันนั้นก็เรื่องหนึ่งคือไอเราก็กลัวว่าเขาจะรู้สึกว่าฉันแน่ฉันเก่งนะฉันแบบทำงานแล้วฉันก็ได้นี่คือเรื่องหนึ่งแต่จริงๆแล้วการที่เขาสรรหาเอาของเล่นรอบตัวมาเล่น
อืม อืมอืมอืม อืม
มันน่าจะกระตุ้นจินตนาการที่ตัวเองว่าได้มากกว่า
สิ่งแวดล้อมที่อยู่
แต่เห็นด้วยนะเห็น
ของสำเร็จ
รอบตัว
ด้วยอืม
ใช่อย่างวันนั้นเขาก็เอาใบไม้มากองเป็นวงกลมก็เดินเข้าไปหยุดหยุดหยุดแม่เดี๋ยวเปิดประตูบ้านให้ก่อนแล้วก็เข้ามาโอเคไม่ต้องซื้อบ้านพลาสติกเขาก็ทำเองแล้วก็โอเคประหยัดด้วย
อื มอืม การที่เราให้รางวัลลูกจริงเราสามารถให้ด้วยการหอมกอดนะคะพี่บ๊วยถามจริงทำกิจกรรมอะไรกับลูกบ้าง
ค่ะ
ทุกอย่างครับลูกทำอะไรผมทำหมดคือลูกก็เหมือนกับกระจกสะท้อนของพ่อแม่
ค่ะ
อย่างเช่นช่วงหลังเนี่ยผมก็ชอบเดินสวนในบ้านก็มีความสุขพอเราทำแล้วก็ชวนลูกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเงี้ยลูกก็จะรู้สึกว่าตื่นเช้ามาเดี๋ยวดีไปเดินในสวนกันจะเดินในสวนดูต้นไม้
คือพอเราจะทำอะไรก็มาทำอันนั้นเลยคือเราไม่ต้องหากิจกรรมเช่นพี่บ๊วยจะไปพรวนดินหน่อยนึงเขาก็พรวนเลย
ก็มาร่วมกันทำ
ใช่ ก็ทำได้
จะใส่ปุ๋ยอะไรก็ใส่ไปเลยก็จบกิจกรรมไปหมดวันไป
จริงๆแล้วเด็ก
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เราสอนหรือว่าการกระทำของเราเนี่ยมันคือการเรียนรู้ของเขา
นะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม
เขาซึมซับ
ที่คุณพ่อพยายามที่จะเล่นกับลูกมีน้อยใจไหมคะ
ส่วนใหญ่ จะมีงอนลูกคือเหมือนกับป้าเด็ดดีไปเดินในสวน
อ๋อไม่ชวนแม่
ตุ๊กก็จะแบบแพงกับแม่นั่งอยู่ในบ้านนะพี่บ๊วยบอกตุ๊กอย่าทำแบบนี้
ตอนเหมือนกับว่าแสดงอาการให้ลูกเห็นใช่ไหมเหมือนให้ลูกต้องเลือก
แต่ว่ามันตอนนั้นมันท้องอ่อนๆด้วยมั้งใช่แบบไม่ให้เรียกไปด้วยแม่ก็ไปด้วยกันดีคะไม่ไปเอ้าทำไมไม่ไปอะคะคือเด็กมันก็ไม่รู้เรื่อง
อืม อืม อืม
ไม่ไปอะอยากนั่งพักอยู่ตรงเนี้ยไม่เรียกแต่แรก <laughs> คือนิสัยไม่ดี
คนท้องอ่ะนะให้อภัยให้อภัย
ทำใช่ทำไปแล้วก็รู้สึกผิดแต่แบบมันงอนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
งั้นเดี๋ยวพูดถึงเรื่องกิจกรรมการมาเสถียรธรรมสถานแม่ตุ๊กกับพ่อบ๊วยเนี่ยมาตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ครับ
ใช่น่ารักมากค่ะ
นะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ